สวัสดีค่ะ
อ้าว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วทำไมกินเก่งจังเลย เฮ้ย
อึ้งใช่ไหม
มิวมิวทำหน้าแบบอึ้งให้หน่อยลุงจะถ่ายคลิป
น้ำก็ลด
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ฮะ
อึ้งมากอ่ะ
เป็นยังไงมิว
เนี่ยเหลือแค่นี้ที่เต็มอ่ะ
อ๋อให้กินให้กินสักสองรอบแล้ว
ให้กินสองรอบแล้วเนี่ย
เต็มรางสองรอบเลย
อึ้งมากทุกคนเอ๋ย
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อ
เขาบอกวัวมันกินทั้งวันอ่ะ
ทำไมกินเก่งอย่างเงี้ย
เนี่ย อึ้งเลยอ่ะ
เออก็เหลือแต่แกนต้นนะเนี่ย
เดี๋ยวหนูให้ดูหน่อยหางมันตีหน้าหนู มุดเข้าไป มิวทำหน้าตกใจดิมิว มิวทำหน้าเร็วเร็ว เร็วเร็ว เธออาปากกว้าง
ดูคุณผู้ชมนี่นะฮะเหลือเฉพาะแกน
อันเนี้ยขายได้นะ
ฮะ
ไป
ขายอะไร
ขายอะไรก่อนคะคุณนาย
เป็นราคานะคะ
คืออะไรอ่ะ
หืม
คล้ายๆเม็ดละหุ่งนะ
มันเป็นเม็ดยางเขาขายนะ
เออ ก็เอาไปทำอะไร
ก็ไปทำนั่นแหละ ยังไงเวลาจะกิน
ไปเก็บยางเขา
ปั๊บ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
สาวกรีดยาง
เดี๋ยวมันจะยุงเยอะเดี๋ยวมันจะ
<laughs> เห็นอะไรเป็นเงินเป็นทองหมด
ในกระสอบอยู่ไหนอ่ะ
กระสอบอยู่นะ
<laughs> นี่ไงเปรี้ยว
เอากระสอบไปหอบมาด้วย
แค่หนูขี้เกียจเฉยๆหนูก็เลยไม่เก็บ แต่ทำไมยางที่นี่มันกลิ่นแรงกว่ายางที่บ้านอีกเหรอ
พาสาว
อืม
อันนี้คือตัวเก็บได้เลยเหรอ
ยังไงเยอะแยะเลยเม็ดเม็ดอะไอ้เปรี้ยวบอกบอก
ใช่ดึงแล้วก็ใส่ที่เดิมให้เขาไงเพราะว่าก่อนจะกรีดเขาก็ต้องดึงแบบเนี้ย
เยอะแยะเลยนะเปรี้ยวเนาะ หาเปรี้ยว
เขาก็ต้องเคลียร์อย่างนี้
ดูดิเยอะแยะเลย
ไหมมันก็มันมือดี เฮ้ยดึงให้เกลี้ยงสิ
ไม่น่าเชื่อนะเปรี้ยวบอกเคยเดินเก็บเม็ดยางมิ้วมา
ตอนที่หมดเงินจริงๆ ตอนที่หมดเงินจริงๆมันก็ได้เดิน <laughs> ก็มากลิ่นนี้แหละ มันเหม็นกว่าบ้านพี่นะ บ้านพี่มันไม่ได้เหม็นกลิ่นขนาดนี้นะ
เหรอ
อืม
มันคืออะไร
ยางไง เหม็นเหมือนกลิ่นอะไรแปลกๆ
ยุงเริ่มมาแล้วเอฟ
<laughs> มาเกี่ยวหญ้าสรุปมาเดินเก็บเม็ดยาง
ซี ยุงเริ่มมาแล้วเนี่ย
ไป
ด่วนด่วนเลยคุณผู้ชม
ลุย ลุยเลย
อย่าดูถูกอย่าอย่า
ทำไมมันตั้งไม่ได้
เหนียวมันมันทำมั่วทำตัวไม่ได้นะ
มาดูเอฟ ซี
จะไปทำมั่วทำตัวไม่ได้
มันแพง
ไม่ใช่จะทำได้นะนะ
ยาง รถมอเตอร์ไซค์ขวนยางยังต้องได้เสียเงินตั้ง เขาไม่รู้จักกันนี่เป็นหมื่นเลยนะ
ตั้งไม่ได้อะ
เหม็นนะตอนนี้เหม็นยางมากเลยติดมืออะ
มันเอียง
แบบมันเป็นกลิ่นเหมือนกาวที่แบบกาวเสียอะ
กินข้าว ขี้เลยแหละ
อันนี้เหรอ
ใช่
ไม่ไหล
สองบาทหรือเปล่าหรือสามบาทหรือไม่ก็ห้าบาทไม่รู้เข้ากี่บาท สองบาทสามบาทเนี่ย
ลุย เกี่ยว
ลองเพลงด้วย
เกี่ยวเธอแม่เกี่ยวจ้าจ้าเกี่ยวเธอแม่
ไม่รู้มันถึงไหม
เนี่ยลูกมันสวยอะ
เกี่ยวจะมัวได้
หนึ่งสองสาม
สองสามบาทเนี่ย
ยุงเยอะนะคุณผู้ชมต้องเร่งมือด่วนเลยนะฮะ
ใครจะเอาไปบ้างเนี่ย
สามหอบนะสามหอบ
น้ำหอบพอเหรอ
อ๋อ
ลุงเสือมาเกี่ยวเลย
ปกติย่าก็ให้หอบเดียวเองตอนเย็นอ่ะ
อ้าว
เอาไม่ได้ดูคลิปย่าเหรอย่าที่เขาเกี่ยวนะเขาให้หอบเดียวแต่อันนี้วันนี้เราจะให้สามหอบเลยเพราะเรามากันหลายคน
แต่หนูไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเลยบนเดียว
เกี่ยวไม่เป็นน่ะ
ฝั่งนี้จุดที่หนึ่ง
มามาเอาเกียวมา
ฝั่งนี้จุดที่สอง
ไอ้ตุ๊ก
เอาไปให้ลุงเสือดิ
ลุงเสือมามามา
เหมียว
ใช่
ต้องให้เหมียวเป็นคนเกี่ยวเพราะเหมียวไม่เคย
ไม่หนูเกี่ยวไม่เป็น
เกี่ยวเลยพี่เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้ว อ้าว
อย่าพูดว่าเราไม่เกี่ยวสิเราเกี่ยวกันอยู่
เด็กในเมือง
เราก็เกี่ยวกัน
เคยเป็นสาวกรุงเทพ
จะจับเลื่อนไปให้เราด้วยนะ
โอเค
ได้แล้วไปให้บ้านหนึ่งหอบแล้วน่ะ ยังไม่ได้สักหอบเลยนี่
ว้าย
โว้ เดี๋ยวจะหอบแห้งกิน
ขอโทษนะพอดีเราเลิกกินหญ้าแล้วอ่ะเราก็เลยไม่เกี่ยว ตะกี้กินอยู่แต่ตอนนี้ไม่กินแล้ว <laughs> เราเลิกโง่แล้วนะ
ได้ที่สุดคุณก็ตาสว่าง กินผักบุ้งเยอะๆบอกแล้ว
พี่ไม่ชอบผักบุ้ง
เอามันอร่อยนะ
เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือกัน
ผักบุ้งเนื้อนั่นน่ะ
มันไม่อร่อยผักบุ้งเป็นอะไรที่ไม่ชอบกิน
มันก็โดนเกี่ยวโดนเคี้ยวโดนหญ้าไอ้อะไรนะคมใช่ไหม
จริงเหรอเห็นแต่ก่อนก็กินได้นี่
กินได้แต่ว่าไม่ชอบกินชอบกินถั่วงอก ชอบกินอะไรที่มันโง่ๆ
เดี๋ยวนี้หนูก็กินถั่วงอก
อุ้ยหมิวยุงตบให้พี่หน่อย จะถือกล้องให้แม่หน่อย
ตรงไหน
อืม
ลองตามมาหมิวถือกล้อง
อุ้ยตบดีๆไม่โดนตบยุงไม่ตายคนไวอ่ะ
เราฆ่าสัตว์ทำไมอ่ะ
ถ้าเธอจะรักยุงอ่ะเธอก็รักไปคนเดียวเลย
จะมารักอะไรกัน
โอ้นี่ตรงนี้หญ้าอ่อนๆเยอะเลยตรงกลางนี่
เฮ้ยอันนี้ดิ
นี่คุณผู้ชม
บางกล้องแน่หน่อย
ถ้าเจออะไรก็ไม่ต้องบอกหนูนะ
หมิวอย่ามันจะบาดมือ
ทำไม
ฟังนะมันระบาดมือนะ
หมิวไม่ใช่ของเล่นๆนะหมิวน่ะ
อืม
ระวังนะระวังนะจ๊ะ
อุ้ยมด
ตกหลุมมันไม่ได้ใช่ของเล่นๆนะนี่
ตกหลุมยาง
ทำไม
มันของแท้
อะไรแท้
ของแท้
บาดมือมันจะคันคายเห็นบอก
เมื่อวานน่ะเหรอ
เมื่อวานเนี่ยไปเอาไอ้นั่นมาน่ะคันคา
ค่ะ
ระวังนะมันคมจริงนะย่าเนี่ย
ทำไมเขาดูเกี่ยวเหมือนคมทำไมเราเกี่ยวแล้วเหมือนคมเลย
ก็เธอไม่เกี่ยวไง
ไม่เคยทำกับย่าชีเราไม่เข้าใจ
อันนี้มันกำลังอ่อนเลย
ตอนเกี่ยวข้าวก็จะล้มใส่
พูดถึงแม่เหรอ
ฮะ
พูดถึงแม่ตัวเองเหรอ
ไม่รู้หนู แม่หนูดำนาไม่เป็น
ใครจะคิดว่าชีวิตนี้จะต้องมา
หนูก็ดำไม่เป็น
เลี้ยงวัว
คือยังงงอยู่ว่ากรีดไม่ใช่กรีดอะไรนะ
มาเกี่ยวหญ้าให้วัวกิน
โทรศัพท์อีกทางหนึ่งคนอยู่อีกทางหนึ่งเหรอ
ตัดยังไง
ไหนโทรศัพท์ป้าที่บ้าน
คนที่ทำพูดว่าทำไม่เป็นคือคนที่สบาย <laughs> เพราะว่าพี่ก็ทำเป็นแต่พี่ก็บอกว่าทำไม่เป็นไว้ก่อนเลย
โทรศัพท์ ยืนคุยอะไรกัน
พูดถึงเรื่องงานสบายถ้าใครอยากสบายก็ต้องให้พูดว่าทำไม่เป็น
ได้แล้วหนึ่งหอบอันนี้หนึ่งหอบแล้วต่อไปใส่หอบที่สอง
การ มาช่วยกันก่อน
ใครอยากสบายก็ต้องพูดว่าทำไม่เป็นค่ะ ทำไม่เป็น
ออกไหม
นี่หอบที่สอง
นิ้วขยับมา
กล้องอยู่กับ
อืม
เดี่ยวว่าหนูขยับไปไหน ยังไปของ
ส่องกระโตหน้าแม่
มันเราเกี่ยวไปแล้วแสดงว่ามันแตกยอดใหม่นะเนี่ย มันแตกแขนงใหม่
<laughs> ตอนนี้ก็มาเจอคนที่ ชอบกินหญ้าที่ไม่ชอบกินข้าวนะคะ แล้วไม่เกี่ยวนะ
มิว อ้าวนึกว่ามิวอยู่ไหนไม่เห็น
เดี๋ยวตรงนี้ ดกเถอะ เชิญรับประทาน
แต่ว่าเราคันขายแล้วกัน
ไปกินหมูกระทะปะ
ไม่มีสปอนเซอร์
โทรหาไอชิด
เออจะเกี่ยวให้เขาไปเลย มันเกะกะ
ถอนแค่ต้นเองเหรอ
ของไส้ปั่นป่วนนะคะ
กินหมูกระทะ
โอ้
เดี๋ยวมานะ ของไส้ปั่น
ค่อยไปกินหมูกระทะคนเดียวเขาสิว่าค่อยเป็นบ้าอยู่ปะ
ไม่เป็น
ไอ้นั้นไม่เท่าไหร่แต่งงตรงที่บวกเพิ่มสามสิบบาทนะบางร้านน่ะ มาคนเดียวบวกเพิ่มสามสิบคือกูทำใจไม่มีใครมากินเป็นเพื่อนแล้วยังไม่พออีกมาบวกเพิ่มอีกสามสิบ
บวกเพิ่มทำไม
บ้านบางกะปิแถวบ้านอ่ะ มาหนึ่งท่านบวกเพิ่มสามสิบบาทท่านน่ะ
มาคนเดียวแล้วต้องบวกเพิ่มอีก
โอ้ พาความช้ำใจรบมารอบสองเลยอ่ะ นั่นไงต่อต่อเห็นไหมไปนั่งกินคนเดียวเสร็จแล้วพนักงานถามว่ามามาคนเดียวหรือครับ
แล้วก็ใส่เพลงเลยใช่ไหม
เออ ทำดนตรีเศร้าใส่เลยทีนี้ ก็เห็นอยู่ว่ามาคนเดียวจะมาถามย้ำอีก อ้าวมิวหาย มิวกระเถิบกล้องกระเถิบกล้อง มันอยู่ห่างแล้วมันอยู่ห่างแล้ว ห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละ
อืมยุงอ่ะ
มันจะได้ถึงกี่ห่อ
เออเอาให้ได้สามหอบนั่นแหละ
แค่นี้ก็พอละมั้ง
โอ้ตรงนี้ที่เธอเกี่ยวอ่ะ
มันกินเก่งเนาะ
เออมันกินเก่งเนาะมันยิ่งมันมันถ้าสมมติว่ามันผสมเทียมติดมันยิ่งเก่งกว่านี้อีกต่อไปนะ
คือคนท้องอ่ะกินได้ตลอด
เออก็เหมือนกับคนท้องแหละเนาะ
ทำไมไม่ปล่อยมันมากินเลยล่ะ
มันมืดแล้วไงเดี๋ยวเราก็ ต้องเข้าบ้านนะไม่มีเวลามาดูแลมันก็
ทำไมไม่ใส่ถุง
เขาไม่ได้หอบเขาไม่ได้ใส่ข้างในเขาท่านหอบเอากล้องมาทาง
เขาย้ายเขาย้าย
นอกใหม่
ปลาอยู่